กรณีของการพิสูจน์ ในเชิงพุทธเนี่ยมีการพิสูจน์ เราสามารถพิสูจน์ได้อย่างที่บอกว่า เราไม่สามารถพิสูจน์โดยอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นตัวเข้าไปพิสูจน์ได้ทุกอย่างอันนี้ถูกต้องตามหลัก ตามหลักเหตุผลเลยง่ายๆเพราะเราไม่สามารถรู้ทุกอย่างในโลกนี้ได้ เพราะฉะนั้นความรู้ในโลกเนี่ยมันมากมายมหาศาล เราไม่มีทางเข้าไปรู้องค์ความรู้ทั้งหมดในโลกในจักรวาล ไม่มีทาง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้เราเข้าไปสนใจในเรื่องเหล่านั้น พระเจ้าเรียกเรื่องเหล่านี้ว่าอาจินไตย ปัญหาจุดสิ้นสุดไม่เจอ แม้เราจะเชื่อว่ามันจะมีจุดสิ้นสุดตามความเห็นใครก็ตาม แต่สุดท้ายมันไม่มีทางสิ้นสุดเพราะความรู้ในโลกพิสูจน์ยันตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายซ้ำตายซากกลับมาเกิดใหม่ก็ยังพิสูจน์ไม่จบ จะเกิดอีกร้อยครั้งพันครั้งร้อยชาติพันชาติประเทศชาติจะล่มสลายเกิดใหม่ซึ่งเราเห็นหลายครั้งว่าประเทศชาติล่มสลายมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งการพิสูจน์ก็ยังไม่จบสิ้น เพราะฉะนั้นในการพิสูจน์เหล่านั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่ามนาจินไตย มันเกินความสามารถที่มนุษย์เนี่ยจะทำได้และมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปรู้ทั้งหมด ทำไมเราต้องรู้ทั้งหมดในเมื่อเราต้องการจะแก้ความทุกข์ เพราะฉะนั้นจุดประเด็นเดียวเลยคือการแก้ความทุกข์ นี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ย การที่เราไม่สามารถพิสูจน์ทุกอย่างได้ เป็นปัจจัตตาเป็นเป็นเรื่องเฉพาะที่เจาะจงจากตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ พระเจ้าบอกว่าใช่ถูกต้องเพราะเราไม่ใช่คนที่รู้โอกาสในการผิดพลาดมันสูงมาก เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้เนี่ยไม่ว่าจะศึกษาอะไรก็ตามมันมีโอกาสพลาด มันมีโอกาสผิดเสมอเพราะอะไรข้อมูลแม้แต่ข้อมูลทางหลักวิทยาศาสตร์ก็ยังมีการผันผวนและมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยตามกาลและเวลาเพราะอะไรมันมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลาชุดข้อมูลเมื่อร้อยปีที่แล้วปัจจุบันไม่ใช่เหมือนเดิมมันจะมีองค์ความรู้บางตัวเท่านั้นที่ยังเหมือนเดิมเรียกว่าสัจจะความจริงที่มันเดินไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งสัจจะความจริงของโลกของระบบของมัน แต่อะไรที่มันอาศัยการพิสูจน์เป็นเชิงประจักษ์แต่มันไม่ใช่สัจจะความจริงมันเป็นชุดข้อมูลที่มนุษย์เนี่ยรู้แต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เหมือนที่บอกว่าตาไปเห็นแล้วไปมองว่าโลกเนี่ย พระอาทิตย์เนี่ยหมุนเวียนโลกแต่ความเป็นจริงคือโลกหมุนเวียนตัวเองเออโลกหมุนเวียนพระอาทิตย์อันนี้ก็เป็นตรรกะที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่สัจจะความจริง เช่นเดียวกันกับมนุษย์ทุกคนในโลก การจะได้รู้ได้ฟังสัจจะความจริงจะรู้ได้จากใครเรารู้เองไม่ได้ เราเรียนรู้จากคนทั่วไปไม่ได้เพราะไอ้คนทั่วไปก็ไม่รู้จริง การจะรู้ตามสัจจะความจริงต้องรู้จากใครต้องรู้จากคนที่รู้จริงๆ พระเจ้าเลยบอกว่าใครรู้จริงพระองค์เป็นผู้รู้จริง พระองค์เนี่ยรู้จริงในระบบทั้งหมด ทั้งหมดในแดนจักรวาลในโลกในอะไรก็แล้วแต่รู้ตั้งแต่ต้นยันจบเห็นหมด เออว่าอะไรเป็นอะไร ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้ารู้ทั้งหมดทุกอย่างตามเหตุตามปัจจัยพระองค์จึงเป็นผู้บัญญัติให้เราเนี่ยรู้ตาม ดังนั้นเราเนี่ยเป็นผู้เดินตามความรู้พระองค์ ส่วนพระองค์เนี่ยเป็นผู้สอนเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีความรู้หรือองค์ความรู้หรือชุดความรู้ได้อย่างถูกต้องที่สุดเราต้องอาศัยผู้รู้จริง คนที่รู้จริงคือใครพระพุทธเจ้า รู้ตั้งแต่ต้นจนจบอธิบายลำดับเหตุในการเกิดเหตุในการดับอธิบายได้อย่างละเอียดละออสอดรับไม่ขัดแย้งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เออดังนั้นชุดความรู้ตัวเนี้ยเรารู้ตามพระพุทธเจ้าเราไม่ได้รู้กันเองเราไม่สามารถไปนั่งตามหาพิสูจน์อาจารย์ก็ไม่มีเวลาไปพิสูจน์พวกเราทุกคนไม่มีใครเวลามีเวลาไปพิสูจน์เราพิสูจน์ไม่ได้เอาง่ายๆนะ สามีภรรยาเราเดินออกจากบ้านไปเนี่ย เราตามพิสูจน์มันได้ทุกเรื่องไหมว่ามันจะออกไปนอกลู่นอกทางตัวไหนบ้างไม่มีทางที่เราจะรู้ทุกเรื่องเพราะอะไรเพราะเราตามดูตามรู้ไม่หมดเราไม่ใช่ผู้รู้แจ้งเราไม่ใช่ผู้รู้อนาคตเราไม่รู้ผู้เหตุปัจจัยเราเป็นเพียงผู้เดินตามเหตุปัจจัยเท่านั้น มันเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นมันพูดอะไรเราก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างมีเหตุมีผลมีหลักฐานมาก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย แต่สุดท้ายเรารู้ทั้งหมดไหมไม่มีทางรู้ทั้งหมดเพราะอะไรมันอจินไตยมันเกินขอบเขตที่มนุษย์จะรู้และไม่จำเป็นต้องรู้ทำไมถึงไม่จำเป็นต้องรู้เพราะมันเกินกว่าสิ่งที่เราจะแก้ไข สมมติเราต้องการที่จะเรียนปริญญาตรี มาเรียนรู้เพื่อการสร้างบ้านสมมติเราจบวิศวกรรมศาสตร์เราต้องการสร้างบ้านเราจำเป็นต้องรู้ทั้งหมดไหม เราต้องรู้โครงสร้างระบบที่เราเรียนมาเราเอาแค่เรียนแต่เราต้องรู้การไปออกแบบไปเป็นอะไรอะนักออกแบบภายใน interior design เราจะเป็นต้องไปรู้ระบบการวางท่อน้ำว่าน้ำต้องเดินยังไงขึ้นลงยังไงต้องไปดูหลังคาว่าจะรั่วไม่รั่วเราจะเป็นต้องรู้ทั้งหมดไหมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆต้องผลิตจากไม้อะไรไม้อะไรถึงจะดีที่สุดนักวิศวกรต้องรู้ไหมไม่จำเป็นต้องรู้และในขณะนักที่ทำเฟอร์นิเจอร์จำเป็นต้องรู้โครงสร้างบ้านไหมไม่จำเป็นรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้เพราะอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องของตนแต่ในหลักศาสนาพุทธให้รู้อะไรรู้ในเรื่องที่จะแก้ไขความทุกข์ในชีวิตของตัวเองแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองเรื่องชาวบ้านไม่ต้องรู้เรื่องจักรวาลไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เพราะอะไรแก้ความทุกข์ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนทุกเรื่องจะต้องเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน ทุกคนในโลกไม่สามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้ไม่มีทางไปหาได้เลยในโลกนี้ไม่มีใครสามารถเรียนรู้ทุกอย่างหรือตอบคำถามทุกอย่างในโลกนี้ได้ เพราะเราอาศัยความรู้และการที่เราจะรู้ได้รู้จากใครรู้จากคนที่รู้จริงเช่นเราเรียนวิศวะการสร้างบ้านเรารู้เองได้ไหม รู้เองไม่ได้ทำยังไงไปเรียนจากคนที่รู้จริงใครรู้จริงคนที่เขารู้มาก่อนคนที่เขาเคยสร้างเหตุสร้างปัจจัยมาก่อนมีประสบการณ์มาก่อนเขาเอาประสบการณ์เนี้ยมาสอนเราข้อมูลนี้มีใครบันดาลอะไรมาไหมไม่มีเกิดจากอะไรเกิดจากเขาไปสร้างเหตุปัจจัยสะสมบ่มเพาะปัญญาความรู้ความสามารถจนออกมาเป็นองค์ความรู้แล้วเอาชุดองค์ความรู้ที่เขาศึกษาเล่าเรียนด้วยการกระทำของตัวเขาเองด้วยเงินทองของเขาเองด้วยการหาเลี้ยงชีพของเขาเองด้วยการสร้างเหตุปัจจัยของเขาเอง นำมาสู่การบอกสอนต่อต่อกันไปรุ่นสู่รุ่น นี่ก็เป็นชุดองค์ความรู้ที่เราเรียนรู้จากผู้ที่รู้จริง ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้เองทั้งหมดไหมไม่แล้วการจะรู้ว่าระบบสังสารวัฏมีการเกิดเวียนตายเวียนเกิดพิสูจน์ไม่ได้ถูกต้องแต่เรารู้ได้จากใครรู้จากสัมมาสัมพุทธะ ที่เป็นผู้รู้มาก่อนและไปเห็นมาหมดนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาเห็นการเกิดการตาย เห็นทุกอย่างการจุติการอุบัติการเคลื่อนการย้ายเห็นทั้งหมดการเสื่อมสลายแตกทำลายเห็นหมดจึงบอกสอนเราให้เห็นตามลำดับนี้นะเมื่อเราเห็นตามลำดับนี้ได้ปฏิบัติได้ตามพระองค์ผลที่ได้คืออะไรปัจจตังเราจะรู้ได้เฉพาะตน เป็นสิกขีภูโตเป็นพยานแก่ตนเองได้ไม่ต้องอาศัยใครเป็นพยานว่านี่เรียกว่าความจริง ศาสนาพุทธไม่เคยต้องอิงอาศัยใครไม่ต้องอาศัยไอเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่ต้องอาศัยนักวิทยาศาสตร์ในโลกมาเป็นสักขีพยานเรา เพราะอะไรเพราะเราเห็นด้วยตัวเราเองรู้ได้ด้วยตัวเราเองเรียกว่าปัจจตังรู้เฉพาะตน บ้านเราเรารู้ข้อมูลในบ้านเราเราเก็บตรงไหนสมบัติอยู่ตรงไหนห้องหับอยู่ตรงไหนใครนอนอยู่ห้องไหนไม่จำเป็นต้องให้นักวิทยาศาสตร์มายืนยันว่าคนนี้อยู่ห้องนี้จริง คนนี้ทำครัวอยู่ตรงนี้จริงสมบัติตู้เซฟเราซ่อนไว้ตรงนี้จริงไม่ต้องอาศัยใครมายืนยันเพราะอะไรรู้เฉพาะตน ถูกเปล่าเราโกหก ต้องอาศัยใครเป็นพยานไหมว่าเราโกหกไม่ต้องเพราะอะไรรู้เฉพาะตน เราทำดีต้องอาศัยใครเป็นพยานในการทำความดีไหมไม่ต้องเพราะอะไรรู้เฉพาะตน เราพูดโกหกตอแหลกับใครเราจำเป็นต้องให้ใครมาเป็นยืนยันสักขีพยานไหมไม่ต้องเพราะอะไรรู้เฉพาะตน ใครไม่รู้เรารู้ สุดท้ายมันหนีคำว่าเราเป็นผู้สร้างเหตุปัจจัยไม่พ้น เราทำเลวทำชั่วเราจะปฏิเสธความเลวความชั่วว่าเราไม่รู้ได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเรารู้อยู่แก่ใจนั่นแหละเรียกว่ารู้เฉพาะตน นั่นแหละเรียกว่าเป็นพยานเฉพาะตน เรารู้อยู่แก่ใจ แล้วเรารู้ไหมว่าเราจะรับผลเราไม่รู้เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่ออะไรมันเกิดผลนั้นขึ้นแล้วนั่นแหละเหตุปัจจัยจากการรับผลจากการกระทำเรียกว่าวิบากกรรม ประมาณนี้เนาะ
ครับ เดี๋ยว